สวัสดีครับ พบกันนะครับกับช่อง Ton Stock นะครับ คลิปนี้ถึงคิวของหุ้น S Triple C นะครับ SCCC เรามาดูกันพื้นฐานจากงบแล้วก็จังหวะกราฟเทคนิคนะครับ SCCC นะครับ บริษัทปูนซีเมนต์นครหลวง จำกัดมหาชนนะครับ วันนี้วันที่ ห้า พฤษภานะครับ ราคาล่าสุด หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด บาท วันนี้ขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ จากนั้นเราก็ไปดูต่อนะครับในหัวข้อข่าว แล้วก็ดูสรุปผลดำเนินงานนะครับ ซึ่งก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ ผลดำเนินงานเพิ่มขึ้นนะครับกำไรต่อหุ้นจาก สิบสอง บาทเพิ่มมาเป็น สิบสี่ บาท นะครับปูนซีเมนต์นครหลวง SCCC นะครับ C สามตัวนะ ทีนี้ ถ้าเราคูณด้วย พี อี สิบ เท่านะครับ เราก็จะได้พื้นฐานที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง บาท ครับ ตอนนี้ราคาอยู่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็ถือว่าใกล้เคียงพื้นฐานนะ ตอนนี้ผมยังให้ หนึ่งร้อยสี่สิบ กว่าบาทเป็นพื้นฐาน แล้วก็ ดูเรโชต่างครับ พี อี สิบ เท่า ผลตอบแทน โอ้โห ดูดีทีเดียวนะครับ หกเปอร์เซ็นต์ ห้าจุดเก้าแปด ครับ แล้วก็ Price per book เองก็ไม่สูง Market Cap สี่หมื่นสี่พัน นะครับ อยู่ในหมวดอสังหาริมทรัพย์ วัสดุก่อสร้างนะครับ แล้วก็ไปดูในเว็บไซต์นะครับ ธุรกิจของ SCCC เนี่ยนะครับ ก็คืออะไรนะครับ ปูนอินทรีนั่นเองนะครับ นี่ก็คือ ปูนซีเมนต์นะครับ ครอบครัวอินทรีนะครับ ยี่ห้ออินทรีนะ น้องอินทรีนะครับ นี่คือผลิตภัณฑ์ แล้วก็มีธุรกิจนะครับ ในกลุ่มต่างๆนะ มีโลจิสติก มีผลิตภัณฑ์รักโลกนะครับ นี่คือ ผลิตภัณฑ์และบริการนะครับ ถ้ามีเวลาเราก็ไปนั่งดูธุรกิจนะครับ อันนี้คือผมดูแบบคร่าวๆนะ ให้พอรู้ ว่าคือปูนซีเมนต์นะครับ น้องอินทรีนั่นเองครับ ทีนี้ไปดู งบภาพรวมนะย้อนหลังนะครับ ประกอบกันก็ งบอยู่ในเกณฑ์ผมมองว่ามันก็ไม่ได้เติบโตนะครับ มันเป็นธุรกิจที่ทรงๆเสถียรนะ เจ็ดหมื่น แปดหมื่น ล้านนะครับ ก็ประกอบด้วยหนี้สินและทุนนะครับ ทุนเองก็ มีทรงๆนะครับ มาปีนี้เพิ่มขึ้นพอสมควรนะครับ ถือว่าดูดีนะ ทีนี้ งบดุลนะครับ ก็โอเค สินทรัพย์ แปดหมื่น ครับ หน่วยล้านบาทนะ แปดหมื่น ล้านปุ๊บ มาดู Market Cap สี่หมื่นสี่พัน อ่า น่าสนใจนะครับ ต่ำกว่าสินทรัพย์นะครับ Market Cap แล้วก็ใกล้เคียงกับส่วนผู้ถือหุ้นนะครับ เพราะฉะนั้นราคานี้ถามว่าแพงไหมก็ไม่แพง ไม่แพง แล้วก็ผล ตอบแทนต่างๆกำไรสุทธิต่างๆนะครับ ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ เกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มา สิบเปอร์เซ็นต์ ปีนี้นะครับ แล้วก็กำไรต่อหุ้นเองก็ สิบ บาทครับ สิบสอง บาท เพิ่มขึ้นมา สิบสี่ บาทนะครับ คูณด้วย พี อี สิบ เท่าแน่นอนครับ เราก็จะได้พื้นฐานที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ ถ้าจะให้แน่นแน่นๆหน่อยก็คือแถวๆ หนึ่งร้อย บาทหรือ หนึ่งร้อยยี่สิบ ครับ ผมมองว่า จากอดีตนะครับ แล้วก็มาปีนี้มันเพิ่มขึ้นนะครับ อนาคตถ้ามันเพิ่มต่อก็โอเคนะครับ ถ้าถ้ามันไม่เพิ่มก็ นะครับแถวๆหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสิบ นะครับ ตรงนี้นะครับก็ถือว่าเป็นราคาพื้นฐานจากงบนะครับ เราเอากำไรต่อหุ้นคูณด้วย พี อี สิบ เท่าไปเลยนะครับ นั่นคือพื้นฐาน แล้วก็ ถามว่าราคานี้ ทยอยซื้อได้ไหมซื้อได้ครับ เพราะปันผลเองก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็มูลค่าทางบัญชี หนึ่งร้อยยี่สิบหก บาท หรือเราจะยึดราคาตรงนี้เป็นหลักก็ได้นะครับ เป็นจุดพื้นฐาน เพราะฉะนั้นก็จัดเต็มแถวๆหนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ครับ ตรงนี้ถามว่าซื้อได้ก็ซื้อได้ เพราะปันผลโอเคนะครับ แล้วก็ถ้าเราดูจากกราฟเทคนิคเองนะครับ ก็ถือว่าอยู่ในโซนโซนซื้อนะครับ อยู่ในโซนล่างครับ อยู่ในโซนซื้อ ก็ถือว่าปันผล ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คุ้มนะครับแถวๆนี้ ณ ราคาตรงนี้นะครับ จากนั้นผมก็ไปดูบทวิเคราะห์นะครับ ซึ่งมีโบรกเกอร์นะครับ ซื้อ หนึ่ง ถือ สอง นะครับ นี่คือบทวิเคราะห์ สิ่งที่ผมสนใจคือ อี พี เอส นะครับ ที่เขาประมาณนะ ปี สองพันยี่สิบสอง สิบเอ็ด บาท มองปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยเขาประเมินไว้ที่ สิบสอง บาทนะครับ สิบสอง บาทกว่านะ นี่ก็คือกำไรต่อหุ้นนะครับ ที่ประเมิน เพราะฉะนั้นเราคูณด้วย พี อี สิบ เท่าพื้นฐานก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม แล้วกันนะ ผมให้ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม นี่คือราคาพื้นฐาน ถามว่าราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ ปันผล ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซื้อได้ไหมซื้อได้นะครับ แต่ก็เผื่อใจไว้แต่แถวหนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ถ้ามันลงมานะ พื้นฐานอยู่ตรงนี้นะครับ จากนั้นผมก็ไปดู พี ดี เอฟ นะครับ ที่เขา ให้เหตุผลว่า ซื้อหรือถือนะครับ ผมก็กดเข้าไปดูนะครับ เขาก็บอกว่า กำไรไตรมาสหนึ่งไม่แย่ แต่ก็ต้องลุ้นในไตรมาสที่สองนะครับ ประเด็นเรื่องเศรษฐกิจนะครับ แล้วก็ ต้นทุนนะครับ เรื่องของต้นทุน แรงกดดันด้านต้นทุนนะ นี่คือความเห็น นี่คือบทวิเคราะห์ เป้าหมายราคาเป้าหมายเขาให้ สองร้อยกว่าบาทนะครับ เพราะราคานี้เองก็ถือว่า ไม่แพงนะ โบรกเกอร์เขาก็ วิเคราะห์ออกมา แต่เขาเป็นห่วงเรื่องต้นทุนนะครับ ต้นทุน แล้วก็ อี พี เอส ที่เขาประมาณการนะครับ ก็ ถือว่า อยู่ในแถวสิบเอ็ดบาท สิบสองบาท สิบสามบาทนะครับ เพราะพื้นฐานก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ ประมาณตรงนี้นะครับ นี่คือสิ่งที่ผมประมาณการ แล้วก็ราคาแถวนี้เองก็ถือว่าเป็นโซนซื้อจากกราฟเทคนิคนะครับ แล้วก็ปันผลก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คุ้มที่จะซื้อราคาแถวๆนี้นะ พูดง่ายๆคือเป็นโซนสะสมนะครับ นี่คือความเห็นของผมนะ ถ้าใครจะซื้อหุ้นตัวนี้ก็ถามว่าซื้อได้ไหมก็ซื้อได้นะครับ ก็กราฟเทคนิคเองก็ดูดี พื้นฐานเองก็ไม่ได้แย่ครับ แน่นๆหน่อยก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบบาท โอเคครับนี่ก็คือความคิดเห็น ของหุ้น SCCC นะครับขอทุกท่านใช้วิจารณญาณนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ